วันนี้ตรงกับวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมไปดูสภาพน้ำบริเวณสะพานน้ำพอง วัดท่าสองคร ตำบลบึงเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ก็พบว่า สภาพน้ำพองบริเวณนี้ มีปริมาณลดลง ประกอบกับเขื่อนอุบลรัตน์ได้ลดการระบายน้ำลง แต่บริเวณใต้สะพานวัดท่าสองคร ก็ยังคงมีน้ำท่วมขัง รถเล็กยังไม่สามารถใช้เส้นทางสัญจรบริเวณใต้สะพานได้ และผมได้เดินทางต่อไปยังบ้านบึงสว่าง ตำบลบึงเนียม ก็พบว่า บ้านบึงสว่างบริเวณพื้นที่ลุ่ม ยังคงมีน้ำท่วมขัง น้ำก็ไม่ได้ลดลงเสียทีเดียวนะครับ ยังมีท่วมในบางซอยบางจุด แต่โดยภาพรวมแล้ว น้ำพองบริเวณนี้ลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่คือสภาพน้ำบริเวณตำบลบึงเนียม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ